สวัสดีจ้าพี่น้อง ได้เวลาเก็บดอกไม้เข้าบ้านอีกแล้ว <laughs> เนี่ยต้นนี่บานเย็นเนาะ หลายปีแล้ว 4 ปีแล้ววะเนาะต้นนี่เนาะ ฉันตัดออกเพราะว่ามันล้ม มันโดนลม มันเปลี่ยนสี ปกติมันเป็นต้นแบบหลายสีเนาะ ต้นหนึ่งมีหลายสี มันปีนี้มันเป็นสีเหลืองอย่างเดียว ฉันหว่านกวางตุ้งไว้ กวางตุ้งไม่ขึ้นจักต้นนั่นตรงนั้นเนาะ ผักชีครับ ผักชีไทย ผักชีลาวขึ้นอยู่แต่ขึ้นหน่อยนี่เนาะ ในวันนี้ฉันก็ตัดดอกอะนิโมนีเลยจ้ะ เพราะว่ามันหมดดอกแล้วเนาะนี่ ที่ว่ามันอยู่ตรงเนี้ย ตัดแล้ว นี่ดูฟักทองฉันดู ไม่ได้กินลูกใหญ่ดอก เดี๋ยวก็เก็บแล้วจ้ะ <laughs> เพราะว่าหนาวจะมาแล้วเนาะ ฉันตัดยอดตัดอะไรมันทิ้งหลายหลาย เพราะว่าจะให้มันเหลือหน่อยด้วย ใหญ่เร็วอยู่ 2 อาทิตย์เนาะ มีสามสี่ลูกก็แล้วจ้ะเนาะ ว่าขนาดฉันตัดทิ้งตั้งหลายแล้วนะนี่เนาะ พริกฉันนี่ ดอกกำลังออกหนาวมาแล้วเนาะ ว่าต้องคิดเพี้ยหน่อยจ้ะ เพี้ยลง ต้นในบ้านเพี้ยลง ฉันก็เก็บกินหลายรอบเลยเด้นี่ สตรอเบอรี่ก็มีลูกอยู่จ้ะ ว่าจะขุดทิ้งกับปีนี้ อ๋อ พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วเนาะ ถ้าหอยทากไม่กินก่อนเนาะ ลูก กลัวทากมากินก่อนจังเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นมาหว่านไว้ ที่ไม่ให้ทากกินน่ะ ทากสลบอ่ะ โอ้ย นี่ต้นนี่ที่ว่าหลายสีจ้ะ ดู นี่ หลายๆ สีเนาะ ต้นหนึ่ง เม็ดมันร่วงอยู่เลยโชคดีไปเลยได้เนาะ <laughs> นี่สีเหลืองหลายเนาะ อันนี้สีแดงหลาย สีชมพูหลายเนาะ จักสีอะไรแหละ ปนกัน <laughs> มะเขือเทศฉันก็ เดี๋ยวก็เก็บเข้าบ้านแล้วจ้ะ ฉันเอามันออกมาให้ไอ้ เดี๋ยวเก็บเข้าบ้าน เอามาให้แมลงผสมเกสรให้ดกๆ เนาะ พริกก็ออกดอกด้วย จะเพลี้ยลง จะได้กินแล้ว จะได้กินแล้ว <laughs> นี่ กระบองเพชร ลูกดก เสียงนก ในบ้านมะเขือเทศ ก็ยังมีมะเขือเทศอยู่โหระพาฉันจะต้องเก็บเข้าบ้าน เนาะดูว่าเพียลงพี่น้อง นี่ ว่า ดูแต่ข้างหน้าไม่ดูข้างหลังด้วยเพียลงดำปีเลย <laughs> อันนี้น่าหนาดูว่า ขีดสเปรย์เนาะ มะเขือเทศในบ้าน ยังพอมีอยู่ แต่ว่า สีแดงเนี่ยไอ้น้ำผึ้งนี่ไม่สุกเลยตั้งแต่เก็บข้าวที่แล้ว <laughs> นี่ผักลวงงอกเยอะเลยด้วยผักกวางตุ้ง เนาะนี่กะเพราฝรั่งฉันซื้อมาปลูก <laughs> แตงกวาก็ยังมีอยู่ โอ้เสียงแมลงอยู่ในนี่เต็มเลยมันมาผสมเกสรแล้วมันออกไม่ได้ <laughs> ไป พาดูสวนนิดนึงเราให้ฟังว่าถึงเวลาเก็บแล้วเนาะ ถึงเวลาเก็บแล้ว โอ้ดู เพีย ต้นแก่นตะวันฉันดูว่าสูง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  ลมพัดหักสองต้น <laughs> ไม่เป็นดอกสักทีแก่นตะวันที่อื่นเขาเป็นกันแล้วเนาะ ตะไคร่ด้วย ลูกเอามาให้จากที่ทำงานแต่ละฉันไปไทยฉันก็เลย เอามันมาเสียบไปนี่ก่อนเนาะก่อนไปไทยเนาะ มันก็ขึ้นด้วย นี่ก็ต้องขุดจ้ะขุดเข้าบ้านเลยจ้ะ ขุดเข้าบ้านแน่ผึ้งก็ยังมีอยู่เนาะ ตัวใหญ่ๆ โอ้ย สะระแหน่งอกเต็มเลยขุดทิ้งไม่เช้าฉันขุดทิ้งตั้งหลาย โอ้เม็ดมันด้วยมันมาอยู่ข้างนอก ไอ้ แมลงผสมเกสรให้ฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ก่อนฉันไม่เคยเห็นเลยเพราะมันอยู่แต่ในบ้านเนาะ ดอกมันกำลังออก ไปหลายรอบแล้วแต่ไม่ไปสักที <laughs> ต้องหักเกสรเอ้ยหักอันนี้ออกจากอันที่มัน รอยอะไรมากัดกินเกสร เวงเวงเนาะ ทากหรือเปล่านี่นะใบกินหมดเลยเนาะ เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นมันโรยหน่อย ยาสลุกสไล อันนี้แตงระเบิดมันงอกเองมันจ้ะเพราะว่าฉันปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วหลายเนาะอย่าไปจับจ้ะถ้าโดนมันแล้วมันระเบิดใส่ดอกมัน <laughs> ลูกมัน ลูกแก่ๆมันจะระเบิดจ้ะ พรุ่งนี้จะถอน พรุ่งนี้จะถอนบีทรูทนี่ ยังไม่หมดเนาะ หัวแรดิสก็ยังมีแก่ๆ แต่ว่าเอาดอกไว้ เอาลูกมันไว้เนาะ <laughs> มันกินได้จ้ะ นี่ เก็บยอดไปลวกเนาะนี่ หัวยังใหญ่ด้วย แรดิส แรดิสเนี่ย เอาไปสามต้น ไปดูนิดหนึ่ง ดูนิดหนึ่ง วันนี้ดูว่าฉันหัก ฉันตัดมันเหลือต้นไว้ต้นเดียวนี่เนาะ ก็ต้นสีที่รวมสีเนาะ หอมจ้ะ บานแต่ตอนเย็นเนาะ นี่บีทรูทฉันยังไม่หมด <laughs> ไม่ ดอกดาวเรืองสวยๆ ด้วย สองสีอยู่ร่วมกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ มาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ ชมสวนด้วยกันจ้ะ มาชมสวนด้วยกันจ้า สวัสดีจ้ะ ดอกแรดิส แมงผีเสื้อชอบจ้ะ